สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่ม เรากำลังอยู่ในหัวข้อความมั่นใจในความรอด สำหรับพี่น้องคริสเตียนและเรามาถึงหัวข้อสุดท้าย ของหัวข้อนี้แหละครับ มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ เมื่อคนหนึ่ง รับความรอดจากพระเจ้าแล้ว พระเจ้าให้ความรอดเขาแล้ว ความรอด มีวันที่จะสูญเสียไปได้ไหมผมจะขอให้พี่น้องฟังพระวจนะพระเจ้าตอนนี้นะครับ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่5ข้อที่13ถึงข้อที่18นะครับขอพี่น้องดูตาม ข้อความเหล่านี้ข้าพเจ้าได้เขียนถึงท่านทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระบุตรของพระเจ้าเพื่อท่านทั้งหลายจะรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์และนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ก็ทรงโปรดฟังเราและถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเราเมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆเราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่เราทูลขอนั้นจากพระองค์ ถ้าผู้ใดเห็นพี่น้องของตนกระทำบาปอย่างหนึ่งอย่างใดที่ไม่นำไปสู่ความตายผู้นั้นจงทูลขอและพระองค์ก็จะทรงประทานชีวิตแก่ผู้ได้กระทำบาปซึ่งไม่ได้นำไปสู่ความตายบาปที่นำไปสู่ความตายก็มีข้าพเจ้ามิได้ว่าให้อธิษฐานในเรื่องบาปอย่างนั้นการกระทำทุกอย่างเป็นบาปแต่บาปที่ไม่ได้นำไปสู่ความตายก็มีอยู่ เราทั้งหลายรู้ว่าคนที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปแต่พระบุตรของพระเจ้าได้ทรงคุ้มครองรักษาเขาและมารร้ายไม่แตะต้องเขา พี่น้องครับ จากการทรงเปิดเผยของพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้พี่น้องจะเห็นครับมีบาปอยู่สองประเภทซึ่งอาจารย์ยอห์นได้รับการดลใจจากพระเจ้าในการเขียนบาปอย่างแรกคือบาปที่ไม่นำไปสู่ความตาย สองคือบาปที่นำไปสู่ความตาย ถ้าจะถามว่าบาปที่ไม่นำไปสู่ความตายคือบาปอะไรครับก็บาปแห่งการฝึกชีวิตไง ฮะฝึกชีวิตพี่น้องครับคริสเตียนเราเนี่ยสารภาพบาปเพราะบาปดั้งเดิมเนี่ยบาปดั้งเดิมเนี่ยคือพ้นจากบึงไฟนรกพ้นจากพิพากษาเนี่ยสารภาพบาปเพราะบาปดั้งเดิมครั้งเดียวพอ แต่สารภาพบาปเพราะว่าการฝึกชีวิตอาจจะพลาดพลั้งทำบาปเรื่อยๆเนี่ยนี่ต้องทุกวันครับเพราะเรากำลังถูกสร้างใหม่ทุกวันนะพี่น้องครับบาปที่ไม่นำไปสู่ความตายก็คือบาปที่เรากำลังฝึกชีวิตใหม่อยู่นิสัยใหม่อยู่อันเนี้ยถ้าเราเห็นพี่น้องทำบาปเงี้ยเราอธิษฐานให้พี่น้องมีกำลังที่จะสู้ต่อไปลุกขึ้นมาแล้วก็ฝึกนิสัยใหม่แต่บาปที่นำไปสู่ความตายเขาใช้เอกพจน์ครับภาษาเดิม เอกพจน์คืออะไรบาปอย่างเดียวเท่านั้นพี่น้องครับ บาปอย่างเดียวที่นำไปสู่ความตายคืออะไรครับ บาปแห่งการปฏิเสธพระเยซูคริสต์ เป็นพระบุตรพระเจ้ามาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเขา บาปแห่งการปฏิเสธพระเยซูคริสต์นั่นเองเหมือนลูกนะครับ ลูกคลอดออกมาปุ๊บถึงจะทำผิดขนาดไหนไม่มีวันสูญเสียความเป็นลูกอันนี้ตัวอย่างนี้เข้าใจง่ายใช่ไหมครับไม่มีวันสูญเสียความเป็นลูกไม่มีลูกคนไหนแล้วครับทำผิดแล้วไม่ใช่ลูกพ่อแม่อีกต่อไปถึงแม่ลูกจะทำผิดมากมายเขาก็เป็นลูกของใครครับของพ่อแม่อยู่ดีถ้าคนหนึ่งเกิดจากพระเจ้า เขาเป็นลูกพระเจ้าแล้วเขาไม่มีวันสูญเสียความเป็นลูกเขาไม่มีวันที่ทำไมครับสูญเสียความรอดที่พระเจ้าประทานให้แก่เขาเลยนอกจากเก่งอย่างเดียวครับก็คือเขาไม่ได้เชื่อจริงฮีบรูบทที่3ข้อ14จึงหนุนใจคริสเตียนว่าไง ถ้าเราเชื่อพระเยซูอย่างแท้จริง พระเจ้าจะทรงปกป้องความเชื่อเรา แต่เราต้องใช้ชีวิตของเราพิสูจน์ด้วยว่าเราเนี่ยของจริง ตั้งแต่วันแรกที่เราเชื่อ จนวันสุดท้าย ที่เราจากโลกนี้ไปหรือจนกว่าพระเยซูจะมาเราก็ยังยืนหยัดในอะไรครับมั่นคงในความอะไรครับความเชื่อถึงแม้จะเจอการทดลองล้มลงหลายอย่าง เราจะไม่ได้เสร็จพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์บอกว่าเราต้องมีความอดทน ถึงได้เข้าเป็นของพระเจ้า อดทนในความเชื่ออดทนในการแบกกางเขนอดทนในการสำแดงชีวิตอดทนในการฝึกชีวิตใหม่ และพระวจนะของพระเจ้าเปาโลพูดชัดเจนครับเราต้องมีความอดทนพระเจ้าถึงจะใช้เราได้ อดทนนะครับบางคนถามว่าอดทนคืออะไรอดในสิ่งที่เราอยากได้ทนในคือทนในสิ่งที่เราไม่อยากเจออันนี้คือความหมายของการอดทนหลายคนลำบากกว่าเราเขายังยืนหยัดอยู่ได้โดยเฉพาะองค์พระเยซูคริสต์ผู้เป็นไอดอลเป็นแบบอย่างของเรานะครับเราต่อสู้ยังไม่เสียเลือดเสียเนื้อเลย ทำไมเราจะทนไม่ได้ขอพระเจ้าอวยพรท่านครับในการอดทนติดตามองค์พระเยซูคริสต์นะครับและอย่าลืมอย่าขาดการประชุมนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรท่านในหัวข้อความมั่นใจในความรอดจะทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกับผมครั้งต่อไปในการโชว์หรือนิ่มสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรครับ